โดยพนักงานสอบสวนเตรียมประกันตัวมูลค่า
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดมันดีมนะครับ
45,000 บาท และสัปดาห์หน้าจะยื่นตัวส่งอัยการอีกครั้ง
โดยการกระโดดไป แล้ว โอ้โหไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่
หลายๆคนตั้งข้อสงสัย
แต่ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปบอกมันได้นะเว้ยทำไมผมไม่อัดคลิปตั้งแต่แรกวะ
ค้าขายออนไลน์
เดี๋ยวไปก่อนแป๊บนึงท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้นี้ก่อน
เรื่องนี้คดีไม่คืบ
เราจะเป็นเหมือนดีมนะครับ
ร้าย
การที่แบบ
ได้
แล้วผมจะทำไม่ได้อะ
ที่ถูกอดีตนักการเมืองหลอกให้ไปร่วมลงทุนธุรกิจ
อันนี้ผมจะทำไม่ได้เลยท่านผู้ชมคอยดู จะทำไม่ได้ผมจะทำไม่ได้ผมจะไม่ยอมแพ้
ก๊าซหุงต้มที่ประเทศสปป.ลาวเสียเงินไปกว่า 1,500,000 บาทส่วนคนร้ายเข้าถึง
ผมจะทำไม่ได้ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ผมต่อมาแล้วครับผม
นางสาวสุธาวรรณโนควงสามีก็คือเชยาโชบุกสน.สายไหมร้องเรียนสื่อทวงถามความคืบหน้าคดีที่ถูกนายพิสิทธิ์อดีตสจ.กาฬสินธุ์และอดีตสสพรรคการเมือง
ขี้เกียจปรับเป็นไอ้นี่ หัวเตะเพื่อบินมา จะลงแล้วครับ โอ้ไม่ได้หรอกท่านผู้ชม
หลอกลูกสาวหลอกให้ร่วมลงทุน
มันไม่ เขาเรียกว่ามีที่กดเรือให้อ่ะ
สปป.ลาว สุดท้ายถูกหลอกให้สูญเงินไป
เดี๋ยวผมไปทุบเรือทิ้งกัน
1,450,000บาท ทั้งนี้นะครับผู้เสียหายยังบอกว่าตั้งแต่หลอกไปไม่เคยได้รับเงินปันผลเลยซึ่งแจ้งความเมื่อปีที่แล้วแต่คดีก็ไม่มีความคืบหน้า
น่ารำคาญเลย
จึงเดินทางมาเร่งรัดคดีอีกครั้ง
นี่ไง
หากยังเงียบอีกก็จะไปร้องเรียนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล ด้านทนายความว่าในเอ็มผู้ก่อเหตุมีคดีติดตัว
ขึ้นมา
และกู้ยืมเงินซึ่งมีโทษจำคุกตามศาล ตำรวจสามารถออกหมายจับได้
มาเร็วๆเข้า
ขึ้นไปข้างบน
ไป
จากประชาชนสน.หรือตำรวจบุกมาทลายแก๊งพนันออนไลน์กันบ้างนะครับพบว่ามีสมาชิกกว่า
แต่ก็มาตรงนี้ เอาเรือ มา
3,000 คนเดือนหนึ่งมีเงินสะพัดกว่า300 ล้าน
เรือ อ่ะนี่ ตอนยังไม่ได้คลิปทำได้เฉยไม่รู้เป็นไรนะครับ
นี่เป็นจุดจบของแก๊งพนันออนไลน์ที่ใช้ชื่อว่าไพลินนะครับ
ตอนอัดคลิปตอนทำไม่ได้อาจจะอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูแบบ
ตำรวจสืบปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศกลับไปจับที่บ้านหลังหนึ่ง
เท่ๆ
ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 2 บางแคกรุงเทพ
มา
ขณะที่ผู้ต้องหากำลังไลฟ์สดเล่นพนัน
คราวนี้เอาจริงแล้ว โอ้ไม่ได้
ผ่านแอปพลิเคชันไลน์โดยมีสมาชิกถึง 3,000 คน
เอามา
ไปมาเรียกซื้อของเรียกพ่อเดี๋ยว3 ทุ่มค่อยเข้า
โอเคก็เสียงครับผม นะไปต่อเลยไม่ยอมแพ้เราจะไม่ท้อ
หรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
อยากรู้ให้ทำไมตอนอัดคลิป แม่นั้นทำไม่ได้แต่พอไม่ได้อัดคลิปนั้นทำได้โอ้โหสุดยอด ครับเลย
ทำให้ สามารถรองรับผู้ป่วยโควิดได้กว่า 5,000 เตียง
โอเค มาเอาเรือมากันเลยท่านผู้ชม
พร้อมการระดม
โฆษณามา
Community Isolation
แป๊บนึง
ศูนย์สร้างจุดทุ่งควายเกียรติกายเขตดุสิตซึ่งเป็นหนึ่งใน 28 แห่งเปิดให้บริการวันพรุ่งนี้
โอเคแป๊บนึง
เมื่อรวมกับศูนย์พักคอย 13 แห่งแรกจะทำให้มีศูนย์พักคอยทั้งหมด
โอเค
41 แห่งจำนวน 1,000 จังหวัดของ
อุ้ยกดผิดอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ ตรงนี้ดีทำไมเราโง่จังเลย
ก็หากพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ต้องเข้าสู่ระบบการรักษามากขึ้น
มาคราวนี้เอาจริงแล้ว
ตอบกทม
บอกเลยคราวนี้เอาจริงสุดๆอะ
เกี่ยวกับการเปิดร้านอาหาร
จริงยิ่งกว่าจริงยิ่งกว่าจริงยิ่งกว่าจริงอะมา
ปฏิบัติตามมาตรการที่เกิดการระบาด
คราวนี้ โอ้โหไม่ได้
ไปจังหวัด
โอเคท่านผู้ชมลองไปทำดูตอนคลิปนะครับมันจะไม่รู้สึกตื่นเต้นเว้ยแต่พอเวลาเราอัดคลิปแล้ว อะไรอะ เราต้องตั้งใจอัดอะแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งใจเราทำแบบเล่นๆอะ ทำไมมันทำได้ ผมทำได้2 ครั้งแล้วตอนผมอัดคลิปอะ แป๊บนึง คือมันเป็นเกม Minecraft ตอน เหมือนว่า 1.8 1.7นั่นแหละไม่รู้ 1.8 ออกยังไงนะ
แต่เองต้อง
19 ธันวาคม
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าชุดเกราะมันมีอะไรบ้าง
ผลปรากฏว่าเป็นลบ หลังจากนั้นนักท่องเที่ยว
โอ
เที่ยวเกาะช้างและตรวจหาเชื้ออีกครั้งวันที่
เค
10 มกราคม
ก็จะมีประมาณนี้แล้วนะครับชุดเกราะจะมีชุดเกราะในเท่าไหร่นะครับนี่ชุดเกราะในเท่าไหร่ชุดเกราะทองก็มีนะครับ
วันที่ 7 มกราคม
มีหลายอย่างเลยนะครับไอซาโต้ก็มีนะครับ
แจ้งว่า ติดโควิดซึ่งทั้งหมดก็เพิ่งรู้ว่า
มันจับไม่ได้ครับไอซาโต้ พี่ที่สอนโหลดผมเขาบอกว่ามันจับไม่ได้
นี้ไม่ได้มี
จริงหรือเปล่าไหนขอลองดู
หลังจากนี้
เราจะลองดูน้ำดูนะครับว่า
เพิ่มจนถึงวันที่4
มันเนี่ยจะยังอยู่ไหมนะครับ
จะนำ
จะเรามาดูกันเลย
ราชธานีขอความร่วมมือประชาชนงดออกนอกเคหสถานหรือว่าหลีกเลี่ยง
ไม่อยู่แล้วท่านผู้ชม
ตั้งแต่ 5 ทุ่ม
คือหายไปเลย
เริ่มตั้งแต่วันนี้ มกราคมเป็นต้นไปจนกว่ามีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
สวัสดีเอสโต้
เว้นแต่
คุณยินหรือ
ออกไปเพื่อประโยชน์ในการรักษาพยาบาลและ
ให้ไปให้ไป
เช่น อุปโภคบริโภคต่างๆส่วนจังหวัดมุกดาหารแม้จะยังพบผู้ติดโควิด-19 แต่ทางจังหวัดยังเดิน หน้าพัฒนาของดี
เว้ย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 ขึ้นไม่ได้เลย
ภายในงานมีการจัดแสดงคอนเสิร์ต
ไปได้ไงเฮ้ยเฮ้ยยา ไปได้ละ
ต้องมากนัก
ไม่ครับ
ประตูไป
ไม่ครับ ซุปโอ้ เกือบใส่ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครทำได้ก็ช่วยบอกผมทีพอนำได้ก็สอบแล้วแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้อีกเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี